สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาดูรีวิว Face Shield นะคะ แบรนด์ Permadent ค่ะ รุ่นนี้นะคะคือรุ่น Cap Collection ค่ะ จุดเด่นของ Face Shield แบรนด์ Permadent นะคะ คือการออกแบบโครงหมวกค่ะ โครงหมวกด้านในนะคะ ออกแบบให้โค้งตามสรีระของหน้าผาก ทำให้นะคะ ใส่แล้วไม่บีบหัวไม่บีบหน้าผากนะคะ จึงใส่ได้ทั้งวันสบาย โครงหมวกรวมแผ่นชิลนะคะ แล้วก็สายรัดมีน้ำหนักเบามากค่ะ เพียง เจ็ดสิบหก กรัม ระยะความกว้างของปีกแคปนะคะ เป็นระยะที่กำลังพอเหมาะ สามารถใส่ทับ goggle ได้นะคะ แล้วก็ไม่ทำให้เกิดเสียงก้อง ทำให้เวลาพูดคนฟังได้ยินชัดนะคะ สื่อสารเข้าใจกันชัดเจน ด้านบนของแคปนะคะ จะมีช่องปรับอุณหภูมินะคะ ทำให้อุณหภูมิภายนอกกับภายในเท่ากันนะคะ จึงลดฝ้าและใส่สบายไม่ร้อน แผ่นชิลเล็กด้านบนนะคะ แนบสนิทจากขอบช่องนะคะ จนถึงหน้าผาก ตำแหน่งของ face shield ที่ถูกต้องในการใส่นะคะ คือ cap ด้านหน้าให้อยู่กลางหน้าผากนะคะ แล้วก็โครงหมวกก็จะอยู่เหนือหูนะคะ มาด้านหลังนางแบบเอียงนิดนึงค่ะ แล้วค่อยดึงสายนะคะ ปรับตุ่มให้กระชับ แผ่นชิลใหญ่ด้านหน้านะคะ จะมีความยาวปิดคลุมคางนะคะ ถึงระดับคอค่ะ แผ่นชิลของเรานะคะ สามารถใส่ทำงานเนี่ยได้ในตำแหน่ง position เข้าทำงานต่างๆนะคะ โดยแผ่นชิลไม่กระแทกไหล่ ดังนั้น face shield จะไม่ขยับหลุด นางแบบลองขยับนะคะ เอียงซ้ายเอียงขวา คุณสมบัติของแผ่นชิลนะคะ แผ่นชิลของเรานะคะทำจากโพลีคาร์บอเนตซึ่งเป็นวัสดุทำเลนส์ มีความหนานะคะ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร ซึ่งมีความแข็งพอที่จะจับขยับได้นะคะ ไม่หักไม่ยับ เมื่อมองผ่านแผ่นชิลเข้าไปนะคะ จะคือความใสของภาพที่เห็นนะคะ ผู้สวมใส่นะคะ จะมองเห็นความใสแบบเดียวกันในการมองออก นอกจากคุณสมบัติความใสแบบเดียวกับเลนส์นะคะ ความโค้งไม่ทำให้เกิดภาพหลอนนะคะ คือ illusion free ค่ะ และยังมีคุณสมบัตินะคะ anti fog คือไม่เกิดความมัวนะคะ และ anti scratch ไม่เป็นรอยง่าย ดังนั้นนะคะ จึงสามารถใส่ทำงานได้ทั้งวัน แม้งานที่ต้องมีความละเอียดในการมองนะคะ อย่างคลิปนี้นะคะ ใช้เวลาถ่ายทำเนี่ยเป็นชั่วโมง ก่อนจะตัดต่อนะคะ นางแบบไม่ได้ถอดเฟซชิลเลยนะคะ ยังไม่มีความมัวเลยค่ะ Face Shield ของ Permadent นะคะ มีให้เลือก ห้า สีค่ะ ฟ้า Baby Blue นะคะ ชมพู Strawberry Pink ค่ะ เขียว Mint Green ค่ะ ส้ม Orange แล้วก็ม่วง Soft Purple ค่ะ หนึ่งเซตนะคะ ประกอบด้วย Head Frame นะคะ หนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็แผ่น shield นะคะ แผ่น shield คือแผ่นกันกระเด็นนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ลอกฟิล์มออกนะคะ เดี๋ยวจะลอกฟิล์มให้ดูนะคะ แผ่นใหญ่นะคะ สองชิ้น แล้วก็มินิหนึ่งชิ้น ชิ้นมินินะคะ เอาไว้ปิดด้านบนของ cap ค่ะ แผ่น shield นะคะ จะเคลือบฟิล์มนะคะ สองด้าน กันเป็นรอยนะคะ เมื่อต้องการใช้ค่อยลอกออกนะคะ อันนี้นะคะ ลอกแผ่นฟิล์มนะคะ ลอกจากขอบขอบด้านมุมนะคะ คราวนี้บางท่าน ลอกด้านเดียวนะคะ บางครั้งโรงงานก็ coat สีฟ้าสองด้านนะคะ บางครั้งก็ coat ฟ้าด้านหนึ่ง แล้วก็ใสด้านหนึ่ง มันก็จะทำให้รู้สึกว่า เอ๊ะ เราลอกฟ้าออกมาแล้ว ยังไงต้องมี coat สองด้านนะคะ พอลอกสองด้านครบนะคะ ก็จะใสนะคะ ต้องลอกออกสองด้านนะคะ เน้น ลอกออกสองด้านอย่างนี้นะคะ นี่จะใสแจ๋วเลยนะคะ อันนี้ตัวอย่างเมื่อลอกแล้วนะคะ จะเห็นว่าใสมากนะคะ เพราะว่าเป็นวัสดุโพลีคาร์บอเนตนะคะ คือวัสดุที่ทำเลนส์ อันนี้ลอง test ความใสนะคะ อันนี้ยังไม่ได้มองผ่าน shield นะคะ มองผ่าน shield นะคะ มีความคมชัดเหมือนเดิม อันนี้ลอง test คุณสมบัติ anti-fog นะคะ อันนี้คือน้ำอุ่นนะคะ มัวนะคะ ไม่มัวนะคะ การใส่แผ่น shield นะคะ ใส่แล้วจะเข้าล็อกแบบนี้นะคะ คือจะมีแกนตั้งนะคะ เอาไว้ล็อก แล้วก็แกนนอนนะคะ เอาไว้เข้าร่องนะคะ อันนี้ยังไม่ได้แกะฟิล์มนะคะ เพราะว่าจะได้เห็นชัดๆนะคะ ถ้าแกะแล้วมันจะมองไม่ชัด คือจะมองไม่เห็นร่องเพราะมันใสไปหมดเลย ก็เลยใส่แบบยังไม่แกะ วิธีใส่แผ่น shield นะคะ หงาย head frame ขึ้นนะคะ ใส่เข้าร่องนะคะ ดันให้สุด ดันให้สุดนะคะ แล้วก็เข้าสลักแนวตั้งนะคะ แล้วก็เข้ารูแนวนอนนะคะ แล้วก็เข้าแบบนี้มาเรื่อยๆนะคะ พอมาถึงอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จับให้เข้ารูแนวนอนก่อนนะคะ จับให้เข้ารูแนวนอน นะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ อันนี้ก็แน่นแล้วค่ะ อันนี้ขอไม่ลอกฟิล์มนะคะ จะได้เห็นชัดนะคะ เพราะว่าลอกเสร็จแล้วมันจะใสมองไม่เห็นนะคะ มีความแข็งแรงนะคะ ไม่บุบบี้ ไม่เยิน ไม่หักงอ ไม่ย้วย การใส่แผ่น mini shield นะคะ แผ่น mini shield ให้เอาด้านที่โค้งเยอะนะคะ มาไว้ปลาย cap นะคะ แล้วก็ตรงนี้มันจะมีรอยบากนะคะ เนี่ยพอแกะฟิล์มแล้วมันจะไม่ค่อยเห็นนะคะ เอาขาขาล่างนะคะ ใส่เข้าไปในร่องนะคะ สองข้าง แค่นี้เสร็จแล้วค่ะ มันก็จะแนบสนิทนะคะ ปิดหมด นี่นะคะ ประกอบเสร็จนะคะ ก็จะใสแบบนี้นะคะ การทำความสะอาดฆ่าเชื้อนะคะ สามารถสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็อย่าทิ้งแอลกอฮอล์ไว้เป็นคราบนะคะ คือถ้าทิ้งให้มันแห้งหรือพ่นมากเกินไปอ่ะ มันจะเป็นคราบนะคะ มันก็จะไม่ใส ก็คือสเปรย์แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ แล้วก็สามารถล้างทำความสะอาดนะคะ ด้วยสบู่เหลวน้ำยาล้างจานนะคะ แล้วก็ทั้งชิ้นนะคะ เข้าตู้ ยู วี ได้ค่ะสำหรับน้ำยาฆ่าเชื้ออื่นๆนะคะ ก็ต้องดูตามคุณสมบัติของน้ำยาฆ่าเชื้อนั้นๆนะคะ ว่าเอ่อโดนพลาสติกได้ไหมนะคะ ทำปฏิกิริยากับโพลีคาร์บอเนตไหมนะคะ ถ้าเกิดว่าใช้ได้ก็ใช้ได้ค่ะ